รักแฟนแท้ต้องเป็นเมียหลวง แต่รักแฟนปลอมต้องเป็นเมียน้อยครับ
นี่ ยอดเลย เอาแบบชีวิตการทำงาน
ครับ ความขยันขึ้นอยู่กับใจรัก แต่ถ้าทำงานก็ต้องมีเงิน
เอ้ย เอ้ย เอาแบบว่าให้แบบว่าข้าราชการ กำลังใจ คำคม
กำลังใจคำคมข้าราชการครับ สู้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ ถ้ารักใจจริงก็ต้องทำงาน
เออ เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เอา นักกีฬา นักกีฬา
กีฬา
นักกีฬา
กีฬา กีฬาเป็นยาชูใจ แต่รักแท้ต้องให้อภัย
เอ้ย อันนี้ เอาสุดท้ายเลย สุดท้ายเลย สุดท้ายแบบผัวเมีย ผัวเมีย ผัวเมีย สามีภรรยา คำคม
ผัวเมีย รักจริงหวังแต่ง แต่รักแฟนต้องมีลูก